Positive Self Talk โปรแกรมจิตยามเช้า ปาฏิหาริย์แห่งการสำนึกรู้คุณ ฟังตอนเช้าต่อเนื่อง 21 วัน ชีวิตเปลี่ยน คำพูดจะกลายเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณป้อนคำพูดดีๆ ต่อเนื่องทุกวัน จะช่วยเสริมพลังและความมั่นใจในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณ ปล่อยวางทุกอย่างที่เป็นความกังวล ให้อภัยทุกคน ให้อภัยตัวเอง ไม่มีอะไรที่ต้องกังวล คุณทำดีที่สุดในทุกอย่างที่ผ่านมาแล้ว ตอนนี้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับใจตัวเอง อยู่กับความปรารถนาของตัวเอง ทุกสิ่งรอคอยให้คุณค้นพบ เพียงแค่คุณเข้าใจ สงบและเชื่อมต่อกับตัวเอง บอกกับตัวเองว่ามันจะเกิดขึ้นตามที่คุณต้องการ ตามที่คุณปรารถนา ขอบคุณเช้าวันใหม่ที่ฉันได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต ขอบคุณความรู้สึกที่เติมเต็มความปรารถนาของการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณคุณค่าของชีวิตอันล้ำค่า ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณอากาศที่ฉันได้หายใจ ขอบคุณดวงตาที่ช่วยให้ฉันมองเห็นอย่างกระจ่างชัด ขอบคุณมือและแขนของฉันที่ช่วยให้ฉันทำทุกอย่างได้สะดวก ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉัน ที่ช่วยให้ฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและดีที่สุด ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย ที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ยอดเยี่ยม ทำให้ฉันสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิต ขอบคุณหัวใจที่เติมเต็มความรักและความอบอุ่น ขอบคุณความคิดที่เติมเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ของฉัน ขอบคุณเสียงของฉันที่ช่วยแสดงออกถึงพลังแห่งความสร้างสรรค์ ขอบคุณความสามารถในการเรียนรู้ของฉัน ขอบคุณความฝันในชีวิตทำให้ฉันมีเป้าหมายชัดเจน ทำทุกอย่างได้สมปรารถนา ขอบคุณสำหรับชีวิตในความฝันของฉัน ขอบคุณหน้าที่การงานที่นำไปสู่ความสำเร็จ ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในศักยภาพของฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนที่ฉันได้ร่วมงาน ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและรักฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่เกื้อหนุนสนับสนุนฉัน ขอบคุณสำหรับความรัก ความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณสำหรับการตระหนักรู้และจิตสำนึกที่สูงขึ้นของฉัน ขอบคุณชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณจิตใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งของฉัน ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณความล้มเหลวที่ช่วยสอนฉัน ขอบคุณทุกการเรียนรู้และเติบโต ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง รอบตัวฉัน ขอบคุณการค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ขอบคุณตัวตนที่กำลังเป็นของฉัน ขอบคุณจักรวาลสำหรับพรที่มอบให้ฉันทุกวัน ขอบคุณชีวิตฉันที่ดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณความคิดของฉันที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณไอเดียพันล้านของฉัน ขอบคุณทุกความรู้สึกที่เติมเต็มจุดประสงค์ของการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณงานของฉันที่เติมเต็มความปรารถนาด้านการเงิน ขอบคุณความฝันในชีวิตที่สมปรารถนา ขอบคุณอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณอิสรภาพทางเวลาที่ฉันได้รับ ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณพลังแห่งความศรัทธาในศักยภาพของตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยให้ฉันมีชีวิต มั่งคั่งในทุกความเป็นไปได้ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันมีคุณค่าในตัวเอง ฉันรักและปรารถนาดีต่อทุกคนที่อยู่ในโลกใบนี้ ฉันมีเมตตาและให้อภัยทุกคน ฉันขอบคุณตัวเองที่เป็นคนคิดบวก ฉันขอบคุณตัวเองที่เป็นคนเข้มแข็งและอดทน ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่ทรงมอบความรัก มอบความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันเป็นคนฉลาดในการใช้ชีวิตทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมั่นใจและเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันเชื่อมั่นในความเป็นตัวเองของฉันอย่างสุดหัวใจ ฉันเป็นฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ดีขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ฉันเป็นคนคิดเก่ง พูดเก่ง ฉันมีการสื่อสารที่ยอดเยี่ยม ฉันมีพรสวรรค์ในการพูด ฉันมีพรสวรรค์ในการสร้างเงินล้าน ฉันรักคุณสมบัติทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ความปรารถนาของฉันเป็นจริง สร้างความสุขให้กับฉันทุกวัน ฉันมีความสุขในทุกด้าน ฉันมีความสุขในทุกวัน ฉันสร้างคุณค่าให้แก่ตัวเอง และส่งมอบคุณค่าให้กับผู้อื่น จิตใต้สำนึกของฉัน ค้นหาศักยภาพเพื่อการพัฒนาตัวเอง และฉันก็รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ให้อภัยตัวเองเสมอ ขอบคุณจิตใต้สำนึกของฉัน ที่มอบความรัก ความมั่งคั่งให้กับฉัน ฉันตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตอันล้ำค่า ชีวิตของฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณทุกคนที่รักฉัน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือให้ฉันเติบโตมั่งคั่ง ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนฉัน ขอบคุณสำหรับความรัก ความสัมพันธ์ที่งดงามในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกการตระหนักรู้ ขอบคุณชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณทุกความสำเร็จของฉัน ขอบคุณทุกความล้มเหลวที่ช่วยสอนฉัน ช่วยเป็นบทเรียนให้ฉัน ขอบคุณทุกการเรียนรู้และการเติบโต ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งรอบตัวของฉัน ขอบคุณการค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ในตัวฉัน ขอบคุณตัวตนที่ฉันกำลังกลายเป็น ขอบคุณสำหรับพรที่ฉันได้รับทุกวัน ชีวิตฉันดีขึ้นตลอดเวลา ขอบคุณความคิดสร้างสรรค์ และพลังความคิดบวกของฉัน ขอบคุณทุกความรู้สึกที่เติมเต็มการใช้ชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกธุรกิจการงานของฉัน ที่ช่วยเติมเต็มความปรารถนาทางด้านการเงิน ทางด้านเวลา และการใช้ชีวิตที่อิสรภาพของฉัน ขอบคุณทุกความฝันในชีวิตที่สมปรารถนา ขอบคุณความไว้วางใจในตัวเองที่เติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณพลังแห่งความรัก ความศรัทธาในศักยภาพของตัวเองที่กำลังมากขึ้นทุกวัน มากขึ้นทุกวัน ทำให้ฉันมีกำลังใจ เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบกายที่เกื้อกูล สนับสนุนฉันทุกเรื่อง ขอบคุณ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน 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 ฉันไม่จำเป็นต้องไล่ล่าเงิน แต่เงินเดินทางเข้ามาหาฉันทุกวันเสมอ ฉันอยู่เหนือโชคชะตาทั้งปวง ฉันเป็นเจ้านายของโชคชะตา ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จ โดยไม่มีความล้มเหลว ความกังวลเข้ามาแทรก ฉันอนุญาตให้ตัวเองคิดถึงความสำเร็จเท่านั้น เพราะมันคือสิ่งเดียวที่เกิดมาเพื่อฉันอยู่แล้ว ฉันเกิดมาเพื่อความสำเร็จอยู่แล้ว จงไว้วางใจตัวเอง ไว้วางใจทุกอย่างในโลกใบนี้ ไว้วางใจความดีงามทุกสรรพสิ่งตลอดเวลา ขอเพียงสงบ ระวางใจ ลงมือทำอย่างดีที่สุด คิดอย่างถูกต้อง ซึ่งผลมาจากการปฏิบัติอย่างถูกต้อง ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดในการทำสิ่งที่ดีจนถึงวันนี้ ขอบคุณตัวเองเหลือเกินที่มีไหวพริบ มีสติปัญญา มีความยอดเยี่ยม ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนที่ลงมือทำทันที ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนบริหารจัดการเวลาได้ดีเยี่ยม ขอบคุณที่ฉันเคารพตัวเอง ขอบคุณที่ฉันมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันรักตัวฉันเอง ฉันศรัทธาในตัวฉัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันมีความสุข ความเจริญ ทั้งในด้านของสุขภาพ การงาน การเงิน และความรัก ฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุด ขอบคุณตัวเอง ฉันรักเธอนะ และฉันขอโทษที่บางครั้งฉันอาจจะทำร้ายเธอโดยไม่ตั้งใจ ได้โปรดให้อภัยฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอจดจำสิ่งที่ดีๆที่ฉันได้ทำในวันนี้ ขอให้สิ่งที่ดีๆที่ฉันได้ทำในวันนี้ ขยายผลในความงอกงาม และเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล ส่วนสิ่งที่ไม่ดีในวันนี้ มันเป็นแค่บทเรียน และทำให้ฉันเก่งมากขึ้น เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น ฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันมีสมองเงินล้าน ขอบคุณที่มีสมองเงินล้าน ขอบคุณที่มีธุรกิจพันล้าน ขอบคุณจริงๆ ที่เงินล้านเดินทางเข้าบัญชีของฉันง่ายๆสบายๆ ทุกวัน ฉันโชคดีทางด้านการเงิน ฉันโชคดีในเรื่องของการงาน ฉันโชคดีในเรื่องของความรัก ฉันโชคดีในเรื่องของสุขภาพ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันพร้อมแล้วที่จะเปิดรับความมั่งคั่งเหลือเฟือ อย่างไร้ขีดจำกัด ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้รับข่าวดีทางด้านการเงินแต่เช้า ฉันได้รับข่าวดีทางด้านการเงินแล้ว ฉันได้รับข่าวดีทางด้านการเงินแล้ว ฉันทรงพลัง ฉันไร้ขีดจำกัด สบายสบาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเธอที่นำพาฉันให้ได้รับเงินก้อนใหญ่ในเช้านี้ ขอบคุณนะ ฉันรักเธอ ขอบคุณเธอที่อยู่ข้างฉันตลอดเวลา ขอบคุณนะ ฉันศรัทธาเธอ ฉันรักเธอและไว้ใจเธออย่างที่สุด ขอบคุณนะ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ วันนี้เรามาสร้างความสำเร็จไปด้วยกัน ขอบคุณเธอนะที่นำเงินล้านมาให้ฉันง่ายๆสบายๆ ขอบคุณจริงๆ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือรวดเร็วราวปาฏิหาริย์ ฉันไว้ใจเธอ ฉันรักเธอ ขอบคุณนะ ฉันรักเธอ เงินไหลมาเทมาเข้าบัญชีธนาคารของฉัน เงินทองไหลมาเทมาดั่งสายน้ำที่มั่งคั่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานที่ฉันสร้างรายได้มหาศาลทุกวัน ธุรกิจการงานของฉันเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ ทุกสกุลเงินทั่วโลกที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉันทุกวัน ฉันได้รับเงินเข้าบัญชีง่ายๆสบายๆทุกวัน ขอบคุณลูกค้าทั่วโลกที่สนับสนุนฉัน ฉันเป็นที่รักของทุกคนทั่วโลก ชีวิตฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันได้รับการสนับสนุนจากทุกคนทั่วโลก ฉันได้รับความรักและการสนับสนุนของจักรวาล ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันโชคดีเหลือเกินด้านความรัก ฉันโชคดีเหลือเกินด้านการเงิน ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดอย่างมีวินัย ขอบคุณที่รับผิดชอบตัวเอง 100% ฉันลงมือทำ 100% ทุกวัน ฉันทำทันทีทุกวัน ฉันขอบคุณตัวเองที่เคารพตัวเอง ขอบคุณที่ฉันเป็นที่รักของทุกคนที่ได้พบเจอ ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดมหาเศรษฐี ฉันโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อและแม่ พ่อแม่รักฉันที่สุด เพราะพลังแห่งความรักจากพ่อแม่ ฉันจึงประสบความสำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองที่มีความกตัญญูกตเวที ซึ่งเป็นคุณสมบัติของมหาเศรษฐี ขอบคุณ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และเทวดาทั้งหลายที่คุ้มครองฉัน ให้ฉันปลอดภัยจากโรคร้ายและอันตรายทั้งปวง ฉันขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและเทวดา ขอให้ท่านมีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณอาหารและเครื่องดื่มที่ฉันได้รับประทาน ทำให้ฉันมีอวัยวะที่แข็งแรงและอายุยืนยาว ฉันแข็งแรงและอายุยืนยาว ขอบคุณ ขอบคุณในความโชคดี ขอบคุณในความมั่งคั่งเหลือเฟือของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ